สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องชาว YouTube ครับ บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งครับ ห่างหายไปโดนบ่ได้ลงคลิปโดนละ วันนี้อยู่กับ คู่หูเจ้าถุงเงินครับนี่เนื้อคู่ กำลังสร้างกระบะขึ้นกระบะเทรลเลอร์ นี่ครับต่ออยู่อู่นี้ครับสุเทวินเซอร์วิสสอบตเท่บ้านบงครับนี่ครับทีมงานครับ ช่าง มีแต่ช่างทั้งนั้นครับนี่ เดี๋ยวติดตามดูครับ ผลงานจะออกมาเป็นแบบใด เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ
เนี่ย ขอดูหน่อยสิ
นี่ครับเหล็ก
ขอดูหน่อยสิ
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูครับว่าจะเป็นไง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ขึ้นเฟรม เหล็กข้าง กำลังทำบันไดขึ้นครับฝากติดตามครับ สวัสดีครับ